บทละครพูด เรื่องเห็นแก่ลูก แต่งโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ใช้นามปากกาว่าพระขรรค์เพชร ลักษณะคำประพันธ์ ในเรื่องมีองก์เดียว พระราชนิพนธ์ขึ้น ไม่ได้แปล จุดประสงค์ ใช้ในการอ่านและแสดงเพื่อความเพลิดเพลิน โดยแทรกข้อคิดและเนื้อหาพระราชทรัพย์สร้างสาธารณสมบัติ
ก็ แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับล่ะ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย 5 โมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
แกไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
ฮือ แกจะคอยอะไรอีกล่ะ ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันแล้วก็ ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกอเก่าของใต้เท้า ผมบอกใต้เท้ายังไม่กลับจากออฟฟิศ ก็ไม่ยอมไป เดินเรื่อยขึ้นมาที่นี่ว่าจะมาคอยพบใต้เท้า กระผมเลยตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่นี่
เออ ดีแล้ววะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้ คอยอยู่ใกล้ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วก็ถ้าคุณละออมา บอกข้าด้วยนะ
ขอรับผม
<coughs>
อ้อ ใต้เท้ากรุณา ผมไหว้ ใต้เท้าเห็นจะจำผมไม่ได้
พิดพิดไปก็ออกจะจำได้ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ๋ออ๋อ นั่งเสียก่อนสิ เป็นยังไง สบายดีอยู่ดอกหรือ แกแปลกไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลยตั้งแต่
จริงขอรับ 15 ปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเทียวหรือ
แน่ละสิครับ เมื่อเกิดความขึ้นน่ะ ใต้เท้ากับผมยังหนุ่มอยู่ด้วยกันนี่ครับ ผมเป็นทิพเดชะ ใต้เท้ายังเป็นหลวงกำธรอยู่ยังไงล่ะ
ถูกละ ถูกละ
แล้วผมก็ยังต้องไปเป็นโทษ 10 ปียังไงล่ะครับ พอพ้นโทษแล้ว ผมก็ขึ้นไปอยู่พิษณุโลก ทำงานเสมียนบัญชี แต่ไม่รอด ผมเลยทำการค้าขายกับเจ๊กสองสามคนแทน
ค้าอะไรล่ะ
ฝิ่นขอรับ ชิบหายหมดตัวเลย เคราะห์ดีที่หมอความของผมดี แก้ว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย จีนกิมจีนเง็ก ก็ติดตารางอยู่พิษณุโลก ผมก็เลยรอดไป
ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ แกมาหาฉันวันนี้น่ะ มีธุระอะไร อย่าเกรงใจกันเลย เสียแรงเป็นเกอกันมาแต่เก่าแก่
ผมมาก็ตั้งใจเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมก็ว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ละออบ้าง ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะพบแม่ละออ ถ้าให้ฉันตอบตามใจจริงก็ต้องตอบว่าถ้าไม่พบได้ดีกว่า
ทำไม
จะให้อธิบายไปทำไม แกควรเข้าใจได้เองดีเทียว ที่ฉันไม่เต็มใจให้แกพบกับแม่ละออ ก็เพราะแม่ละออเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมอันดี สมควรแก่ผู้มีตระกูล หรือควรที่หล่อนจะคบค้าสมาคมกับคน
คนขี้คุกขี้ตารางอย่างผมอย่างนั้นหรือ
ฉันเสียใจที่แกมาบังคับให้ฉันต้องพูดให้ระคายหูแกเช่นนี้
เจ้าคุณจะพูดอย่างไรก็พูดได้ เจ้าคุณไม่เคยติดคุกจะมารู้ยังไงได้ ว่าอ้ายคนที่ติดคุกออกมาแล้วน่ะ มันจะได้รับความลำบากอย่างไง
ฉันขอถามเลยเถอะว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมาแล้ว แกได้พยายามที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าแกน่ะ ตั้งใจจะประพฤติแต่ในทางที่ดีที่ควร
ผมจะพยายามหรือมิพยายาม ก็ไม่มีใครปรารถนาอีนัง
อ้อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกงั้นสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคุณต้องเข้าใจว่าผมก็รักชีวิตของผมเหมือนกัน ที่จะให้ผมอดตายนั้นเหลือเกินนัก ผมหาได้ทางไหนผมก็เอาทางนั้นแหละครับ
แกจะพบแม่ละออทำไม
ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่หรือครับ ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับผมจะมาช่วยงาน
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๊ะเจ้าคุณนี่ชอบกลจริงๆก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ๆไม่ใช่หรือ
อ้อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละ หรือว่าแม่ละออเป็นลูกแก ที่จริงฉันเองก็เกือบจะลืมเสียแล้วนะว่าแกเป็นพ่อแม่ละออ
จริงผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้เลยนะสิ ว่าผมเป็นพ่อเห็นนึกว่าเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นพ่อเลี้ยงเขา ฉันบอกว่าพ่อเขาเสียตั้งแต่เขายังเล็กๆ เขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปมีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมจะต้องเข้ามาอยู่กับเขาเพื่อจะได้เป็นกำลังแก่เขาบ้าง
เอ๊ะ นี่แกจะบ้าเสียแล้วกระมัง แกคิดจะอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยของผมน่ะเขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนหนึ่งไม่ได้เชียวหรือ
แกจะไปเป็นเจ้าบุญนายคุณอะไรเขา เขาจะได้เลี้ยงแกน่ะ
ผมเป็นพ่อแม่ละออดูก็มีบุญคุณมากพอแล้ว
นี่แกไม่มีความเมตตาลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น นายทองคำน่ะ เขาจะมาแต่งกับลูกสาวคนเช่นแกได้อยู่หรอ ถึงนายทองคำจะไม่รังเกียจ คนอื่นๆก็ต้องรังเกียจ แกจะมาทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณผมจะต้องพูดตามตรงผมน่ะมันหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
พูดกันเสียตรงๆ เท่านั้นก็จะแล้วกัน เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ถึงจะพอ
พุทโธเจ้าคุณแต่ที่ผมชิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นนั่นน่ะก็เกือบ100 ชั่งเข้าไปแล้ว
เอา 100 ชั่งก็เอา
ผมก็ไม่อยากให้ท่านเจ้าคุณชิบหายหรอก
เงินน่ะ ฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อ และเสียดายความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกผมอย่างนั้นหรือ
ยังไง จะเอาเงินหรือเอาไส้มา
ใต้เท้าขอรับ คุณละออเดินขึ้นกระไดมานี่แล้ว
แหมคุณพ่อ อะไรวันนี้กลับบ้านวันจริง ฉันหมายจะกลับให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อน่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาดิฉันเหมือนกัน แต่ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมือง เพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันเป็นคนที่จำคนแน่นะ
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนนี้ อายุหล่อนได้2 ปีเท่านั้น
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันละสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อของดิฉันที่ตายไปล่ะคะ รู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงดีกว่าดิฉัน ดิฉันเคยเห็นแต่รูปในห้องคุณแม่ รูปร่างสูง หน้าอกกว้าง หน้าตาเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ย ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็คงเป็นคนดีจริงๆ คุณพ่อนี่ก็ได้บอกดิฉันว่าอย่างนั้น จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายเป็นคนไม่ดีล่ะ
ดิฉันจะเชื่อได้ยังไงล่ะคะ ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยังคะว่าดิฉันกำลังจะแต่งงาน คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันให้ได้นะคะ
ฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปในเรือเสียทีละ
ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจ เป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่นะครับ แหวนนี้เป็นของแม่นวล พอถึงวันแต่งงานแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผม ส่งมาแทนตัว
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะจัดการตามแกสั่ง อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย
เอาเถอะ ฉันจะทำตามแกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก ผมจะตั้งใจทำมาหากินในทางอันชอบธรรมจริงๆ ทีเดียว ถ้าผมน่ะคิดโยกโย้ไปอย่างใดอย่างหนึ่งอีก ขออย่าให้ผมแคล้วอาญาจักรเลย
เออ เออ ตั้งใจให้ดีเถอะ นึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ขอรับ ผมลาเจ้าคุณที
คำศัพท์ 1. ตกนรก มีความหมายว่า ตกนรก 2. อาญาจักร มีความหมายว่า การลงโทษตามกฎหมาย 3. หมอความ มีความหมายว่า ทนายความ 4. อีนัง มีความหมายว่า เอาใจใส่เอาใจช่วย 5. เกลอ มีความหมายว่าเพื่อน 6. ปอนปอน มีความหมายว่าขัดสน 7. มีบุญ มีความหมายว่า มียศบรรดาศักดิ์เพิ่มขึ้น 8. เจก มีความหมายว่า คนจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีน 9. เตียรฉาน มีความหมายว่า สัตว์ชั้นต่ำ 10. สำแดง มีความหมายว่า แสดง
คุณค่าทางด้านเนื้อหา โดยบทละครพูดเรื่องนี้ดำเนินเรื่องโดยการให้ผู้อ่านเข้าใจสถานการณ์จากบทสนทนาของตัวละคร และมีลักษณะเด่นของเนื้อหาแสดงถึงความเสียสละและความรักของพ่อทั้งสอง นั่นคือนายล้ำในฐานะพ่อที่ให้กำเนิดที่เห็นแก่ลูกมากกว่าเห็นแก่ตัว จึงไม่ยอมเปิดเผยตัวตน และพระยาภักดีในฐานะพ่อบุญธรรมที่ยอมเสียสละเงินทองจำนวนมากเพื่อความสุขของแม่ละออ คุณค่าของบทละครพูดเรื่องนี้ คุณค่าด้านสังคม 1. ธรรมเนียมการต้อนรับแขก 2. การรับวัฒนธรรมจากตะวันตก 3. การกำหนดค่าและรูปแบบของเงิน 4. ค่านิยมการนับถือบุคคลที่เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ คุณค่าด้านภาษา หรือวรรณศิลป์ 1. ใช้บทสนทนาที่มีความเหมาะสมกับสถานภาพของตัวละคร 2. ใช้บทสนทนาที่มีความเหมาะสมกับลักษณะนิสัยและอารมณ์ของตัวละคร 3. การสื่อความหมายโดยนัย 4. การใช้สำนวน 5. การใช้ภาษาโบราณ 6. การใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ